ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเนาะ หลังจากที่ มื้อนี้เข้าไปสี่น้อยบนล่างสามน้อย สี่น้อยบนล่างสามน้อย ลาวพัฒนากับเขา เข้าตัวระวัง เข้าโอ้เลขวินจับคู่กันตัวนี้ หนึ่งสี่ ชุดวินจับคู่กัน ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะชุดนี้สำหรับ เป็นชุดครอบจักรวาล มืออื่นได้ทั้งมือตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่ม ตัวเลขแนวทาง เลขหลักเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวประกบสี่ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่บนล่าง เก้าสี่เก้าห้า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด เลขวินแปดสองห้าหกสาม ตัวระว่างคือแปดกับสองนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทาง ฮานอยของพ่อพรม เลขครอบจักรวาลสำหรับมืออื่นนะคะได้ทุกหุ้นทุกหวยแต่หกโมงเช้าจนฮอดหกทุ่ม เพราะฉะนั้นไผเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพรมกะ มื้อนี้ก็เขา สี่น้อยบนล่างสามน้อยถือว่าบ่ขี้ร้าย ตัวเลขแนวทางก็สิประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับวันนี้ข้าเขาดีดอกระวังเจ็ดคำนึงกับมาตั้งแต่แรกหอดชุดมับเลย โอ้เจ็ดคำนึงมือมาเลยครับแต่น้อว่าสนุก ผู้จะเอาไปอัน โหลดไว้นั่นก็ได้แอปกูก็ถือ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งอยู่นี่ละ มีเจ็ดอยู่นี่ละ กระโดดเส้นตัวเงิน ผู้หนึ่งคนโทรมาเอาว่าสิเอาไปวิ่งก็ดอกมือนี่มันมีหยังพนาคนว่านั่นนะ
จ้า
เจ็ดกับหนึ่งเด้อว่าสนอกถือถึงจะแรกมาเลยแล้วสุดมับเลย้
โอ โอ
แล้ว
้
ปกติก็มาเจ็ดหกเจ็ดแปดเนาะ
โอ้ เอาแสดงว่าเราได้ตลอดตัวนี้
ตลอดเลยบัดสุดท้ายก็ ศูนย์หนึ่งกับสี่เจ็ดอีก
กับสี่เจ็ดอีกโอ้
ได้คักเลยถ้าเอาไปวิ่งว่าพ่อ ดับกูบ่เอาดอกเอาวิ่งเอาดอกพนะคนื
อ ม
ก็เลยได้คักกันตัวมันไหนวิ่งไง
เออ
แล้วมันเป็นสั่นละเลขวิ่งมือที่เขาเขาคักเขาเนี่ยเขา
โอ้
เขาไปหอดเล่าคนแล้วเลขวิ่งก็ได้
แม่นแม่นพ่อแม่น
ได้เลขวิ่งพร้อมเลย
อืม
นี่อยู่นี่ก็จับกูกันอยู่ในเลขวิ่งคือเขาละ
จ้า
มีเจ็ดก็ได้ มันก็จับกูกันนั่นกันละมันก็ได้เงินทั้งตัว นั่นละมันก็มือเอื้อนก็สิ เขาดีๆคือเขาละละ มือที่หนึ่งก็เขาดีมือที่นั่นเขาก็ดีแต่ว่าเลย ระวังก็ได้แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่เขาดีน่ะ เขาดีเขารู้ละเลขวิ่งหัวพ่อคนเอาไปจับเอาละ ทั้งเชียร์คนเขาไปเอาจับเอาหาจับตัวอื่นจับใส่เอาน่ะนะผู้เพิ่นไปซื้อน่ะทั้ง คนมีมือนี่นะมีผู้เอาอันเด็ก ระวังไปวิ่งเอาอ่ะ
อืม
คักมือนี้เด็กแต่ว่ามาแต่ภาคใต้พวกเรามันโทรมาเอา มาเอาเด็กไปวิ่งว่าสันว่า
โอ้
ได้ได้คักละมือนี้ แต่เล่นแนวอื่นก็ได้ส่วนแนวละว่าเขาว่าส่วนทุกแนวอยู่
แม่นอยู่พ่อ
ละคนก็เรียกเล่ากันว่าบนก็สิไข่แน่มาบนสามสามพนาพนายังไงยังว่าคักว่าเนี่ยแต่สามสามว่าสันดอก
เบิ้นสามสามเนาะโอ้ย
อะไร อะไรพ่อได้กินเนี่ยเริ่มก็สิเป็นน้อยละผมว่าก็ได้ บ่ได้บ่เสียก็ได้น้อยนี่ละได้ได้น้อยก็ไปเสียเหล้าซ้ำจังซี่ละ
<laughs>
จังมาจากไสก็ว่าตายน้ำเจนางนี่ละเหล้าก็ได้ พระเอกพระเอกตายก้อนจนเลยแล้ว
เออพระเอกตายก้อนโจรเลยมื้อนี้
ไปจบจ่อยหนังกับวันต่อนี่นะ
เออ
ครับมีสักวันละคำแนะนำก็ได้
จ้าพ่อเอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ฮานอยสำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมแฟนคลับของพ่อพรหมก็นำไปพิจารณานำไปคัดกรอง นำไปเปรียบเทียบเลขในใจอีกเทื่อนึงนะคะ ตัวเลขแนวทางส่วนมากกะ เข้าหลายก็หลุดนะคะ มื้อนี้ ว่าเจ็ดกับหนึ่งกับเจ็ดกับหนึ่งเต็มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ ท่านผู้ชมก็สิหมานอยู่ดอกมื้อนี้ เอา ลาวบ่เป็นหยัง ลาวเฮ็ดเส้นคันเบิ้นแล้วมันเป็นจั่งซี้โลดเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าสายด่วนสายด่วนก็สิ
ครับ
บ่ได้ลงอยู่ในอัน YouTube มันลงบ่ทัน มันลงบ่ทันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าสิลงอยู่มันก็โอ๊ยหกโมงกว่าแล้วก็เลยบ่ลง สายด่วนน่ะ เอ่อหกเจ็ด สี่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งสี่ ผู้เขาเจ้าตัดซื้อเขาเจ้าก็ได้หนึ่งสี่ ก็พยายามว่าสิเฮ็ดให้ลงใน YouTube ให้อยู่ สิพยายามลง YouTube บัดนี้ เพราะว่า กับมันเวลากระชั้นชิดก็เลยก็เลยบ่อยากลงลงไปก็มึงได้บ่บ่หลายคน หรือว่าจั่งใดคอมเมนต์มาอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็สิได้อย่างประมาณ หกโมงนี่ล่ะห้าโมงกว่าหกโมงนี่ล่ะ ถ้าคิดว่าทันอยู่ก็เที่ยวรุ่นมื้อ มื้อวันศุกร์จั่งสิลงให้ เอา ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมานะพ่อเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปลาวพัฒนาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ